หลายครั้งนะครับที่เวลาผมต้องการแรงบันดาลใจในการทำงานเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเวลามากหน่อย ผมก็จะขับรถออกไปตามต่างจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละ หรือถ้าเกิดว่ามีเวลาไม่มากนะครับผมก็จะไปตามร้านกาแฟเพื่อจิบรสชาติกาแฟดีๆ พร้อมกับมองบรรยากาศของผู้คนมากหน้าหลายตาที่แวะเวียนกันเข้ามาสร้างสีสันนะซึ่งมันทำให้เกิด inspiration ในการทำงานอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ธุรกิจร้านกาแฟในปัจจุบันนะฮะก็เปิดขึ้นมาอย่างมากมายเลยนะครับพอๆกับการปิดตัว ซึ่งบางร้านเนี่ยผม คิดว่าจะไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยปิดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะในขณะเดียวกันที่เขาเปิดตัวไปแล้วก็ปิดตัวไปราวกับดอกเห็ดอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นข้อดีกับผู้บริโภคอย่างเราๆนี่เองเหมือนกันเพราะว่าเราจะได้ร้านกาแฟที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งเขาเปิดมาแข่งกันอยู่แล้วล่ะการมีกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันและที่สำคัญบรรยากาศภายในร้านก็แตกต่างกันด้วยนะครับทำให้ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยมีตัวเลือกที่มากขึ้น อืมอร่อยเชียวอันนี้ชื่ออะไรนะครับคุณฝ้าย
อันนี้ชื่ออารีซอยสี่ค่ะ ข้างล่างมันจะเป็นน้ำมะพร้าว
โอ้
แล้วก็ข้างบนจะเป็นช็อตกาแฟ แล้วก็จะเป็นโฟม top ด้วยข้างบน
ทำไมถึงเอามะพร้าวมาเป็นตัว
อ่าคือจริงๆอะค่ะ inspiration น่ะด้วยการออกแบบของบ้านนะคะมันจะมีความเป็นสวน
ด้านล่างฮะ
เราก็เลยคิดว่าจะทำเครื่องดื่มยังไงอะให้แบบรู้สึกถึงความเป็นเกี่ยวกับแบบสวนๆอะไรเงี้ยก็เลยเอามะพร้าวมาเป็นส่วนประกอบของเครื่องดื่ม
ขอบคุณครับ ซึ่งทุกที่ก็จะมีเมนูนี้ด้วยเหมือนกัน
มีแค่สาขานี้ที่เดียวใช่ค่ะ
ว้าว อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็น drip ค่ะ
ขยับ
drip ร้อน
อืม
อันนี้จะเป็นฟินกาเดโบราค่ะ เป็นเมล็ดกาแฟ
ครับ
อันนี้มาจากสวนชื่อฟินกาเดโบรา
ชื่อสวนเขาเลย
ใช่ มันจะมีความ special ตรงที่ว่า อันเนี้ยมาจากปานามา แล้วก็มันจะออกเป็น Earl Grey เป็นแบบชาชาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แค่ยกมาผมยังได้กลิ่นแบบฟุ้งขึ้นมาเลยเหมือนคล้ายชาไม่ไม่เหมือนกาแฟซะทีเดียว
<chuckles> ใช่ใช่อันนี้หอมอร่อยค่ะ
อืม มันเหมือนชาผสมดอกไม้ผสม
ใช่ ใช่
ไม่เหมือนกาแฟเท่าไหร่
ใช่ ใช่ค่ะ จริงๆ มันจะมี taste note อยู่ตรงเนี้ยลูกค้าสามารถอ่านได้ว่าเป็นประมาณไหนว่าได้กลิ่นแบบที่เราบอกไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า ครับ มีส้มมีน้ำผึ้ง
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ มะลิ
ใช่ค่ะ
นะฮะโอ้
อันนี้จะเป็น signature กันดาค่ะ ข้างล่างจะเป็นชาผลไม้อบแห้ง ข้างบนจะ top ด้วยเป็น nitro coffee ด้านบน
ทุกส่วนประกอบจะมีกาแฟอยู่ในนั้นหมด
ใช่ แต่ว่าที่ร้านอ่ะจะมีแบบ non coffee ด้วยนะสำหรับคนที่ไม่ชอบดื่มกาแฟ
อันนี้สดชื่นนี้แปลกๆคือคำว่าแปลกหมายถึงว่ามันไม่ใช่แบบกาแฟขมๆเหมือนที่เราแบบคุ้นเคยกันเนาะ
ค่ะ อืม ใช่ อันนี้จะเป็นแบบสไตล์แบบเป็นกาแฟน้ำผลไม้สำหรับคนที่แบบอาจจะทานกาแฟยากนิดนึงอะไรเงี้ยพอทานตัวนี้ไปก็จะแบบรู้สึกว่าสดชื่น
อืม ถ้าร้อนๆเขาเดินเข้ามาในนี้แล้วสั่งปุ๊บสดชื่นเลย
ใช่ fresh เลยค่ะ
โอ้กาแฟที่นี่มีกี่เมนูครับ
คือจริงๆที่นี่มีให้เลือกหลายอย่างมากค่ะ มีทั้งกาแฟดำกาแฟนมกาแฟใส่น้ำผลไม้ถ้ากาแฟดำอ่ะมีเยอะมากมีหลายชนิดมากแบบไม่สามารถเจาะจงได้ว่าเท่าไหร่แต่น่าจะแบบ
อืม
สามสิบอะ
โอ้โห
เมล็ดกาแฟนะคะ
โอ้โห
เยอะมากแต่ว่ามันจะเข้าออกเข้าออกไม่ไม่ไม่ซ้ำกันใช่อาจจะไม่เท่ากัน
คือแต่ละช่วงจะไม่เท่าไม่เหมือนกันอ่า
ใช่บางตัวก็แบบหมดเร็วอะไรเงี้ยมาวันนี้พรุ่งนี้หมดแล้ว
มีอย่างนี้ด้วย
ใช่ มีมีแบบเมล็ดกาแฟเข้ามาปุ๊บคนจองหมดเลยเหมาทั้งล็อตอย่างเงี้ยอย่างแบบเวอร์ไซฟอนอย่างเงี้ยเข้ามาเท่าไหร่หมดอย่างตัวฟินก้าอย่างเงี้ยเข้ามาเท่าไหร่ก็คือหมดอย่างอย่างวันเนี้ยพี่โชคดีมากเลย
อืม
มาแล้วแบบ
เดี๋ยวต้องหมดครับ
มีพอดีเหลือแบบไม่กี่เสิร์ฟ
แล้วอย่างของคุณฝ้ายชอบเมนูไหนสุดฮะ
ไม่ชอบโคลัมเบียลัมบาเรลที่ออกเป็นวิสกี้วานิลาเพราะว่ามันมีความ unique หอมมากๆตัวเนี้ยคนชอบเยอะ
อันนี้เขาลดด้วยวิสกี้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เขาเอาอยู่ในถังหมักสำหรับคนชอบหนักๆอ่ะมันจะไม่เปรี้ยวเลยจะหนัก
อืมขมๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ แต่ก็จะเป็นวิสกี้เลยนะพี่
โอ้เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
ได้ค่ะได้
คุณฝ้ายนะครับมาเป็น
ค่ะ
partner กับนานานี่ได้ยังไงหรือ
อ่า
ยังไงบ้างครับ
คือต้องเท้าความก่อนว่าที่บ้านนะคะคุณพ่อกับคุณแม่ชอบดื่มกาแฟแล้วก็ชอบไปที่ร้านกาแฟนานาเนี่ยติดต่อกันเป็นเวลาหลายปีแล้วเลยสนิทกับเจ้าของแบรนด์ค่ะพี่กุ้งชายกับพี่กุ้งหญิงแล้วก็จริงๆอะที่บ้านอะทำเป็นโชว์รูมรถซุปเปอร์คาร์เป็นธุรกิจอยู่แล้วคุณแม่เนี่ยชอบทานกาแฟแล้วก็มีความฝันว่าอยากจะเปิดร้านกาแฟเดี๋ยวจะทำเป็นโชว์รูมรถแล้วก็มีร้านกาแฟเล็กๆอยู่ข้างๆแต่ตอนนี้มันไม่เล็กแล้ว
ครับ อืม ครับ ใช่อันนี้มันมันไม่เล็กเลย
ใช่ เลยคุยกับพี่กุ้งชายพี่กุ้งหญิงว่าเออเรามี plan แบบเนี้ยมีโปรเจกต์แบบนี้อยากให้มาเป็น partner กัน
อ๋อ
แล้วก็ทั้งสองคนก็คืออยู่กันเหมือนครอบครัวค่ะแล้วก็เลยแบบโอเคเป็น
ครับ
partner กัน
อืมซึ่งอันนี้เป็นที่ของเราหรือเปล่าฮะเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วทำไมถึงเลือกซอยอารีซึ่งจริงๆถือว่าเป็นแบบหินมากๆสำหรับการทำร้านกาแฟเพราะแถวนี้นี่เป็นดงร้านกาแฟเลย
ค่ะ อืม ใช่ ใช่คือจริงๆทำธุรกิจแถวนี้อยู่แล้ว
อ๋อครับ
ใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกคุ้นเคยกับย่านเนี้ยแล้วย่านนี้ก็คือเหมือนมันมันมีครบทุกอย่างที่อยู่อาศัยมีทั้งออฟฟิศแล้วมันก็กลางเมืองด้วย
อืม อืมอืมอืม
ค่ะก็เลยแบบ research มาแล้วพอสมควรเดินทางสะดวกติด
เดินทางสะดวกด้วยเนาะ
บี ที เอส อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วก็มีที่จอดรถข้างหน้าให้ด้วย
ใช่ที่สำคัญคือมันเป็นที่ที่ร้านกาแฟอะยังไงอะมันก็ต้องมีที่จอดรถเพราะว่ามันเป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะที่แบบ
อืมอืมอืม
มันเดินทางสะดวกอะคนก็อยากจะมาอะไรเงี้ย
อ่าจริง
ใช่ค่ะแล้วยิ่งซอยอารีอะที่จอดรถมันหายากอยู่แล้ว
ใช่เป็นทองเลย
ใช่
ร้านแถวนี้คือแทบจะไม่มีที่จอดรถมากกว่าร้านนี้คือพิเศษมาก
ใช่ ใช่ก็เลยแบบต้องยังไงก็ต้องมีที่จอดรถ
อ่า แล้วช่วงโควิดนี้ถือว่ายากไหม
แปลกอะยิ่งช่วงแบบ work from home อะไรเงี้ยก็ก็เยอะนะคะ คืออาจจะส่งผลกระทบแต่ว่าแบบนิดเดียวไม่ได้
อื
ไม่ได้มากจะเป็น
มอืม
take away ซะส่วนใหญ่
อืม
ใช่ค่ะเราใส่ใจเรื่องคุณภาพของกาแฟอยู่แล้ว
อ่ะ
พอลูกค้า
อ่ะจริงจริงจริง
เขามาปุ๊บเขาก็จะรู้สึกว่าเอออร่อย พอมาครั้งต่อไปแล้วมันไม่ได้เสพแค่การ Design อะมันเสพเรื่องคุณภาพของกาแฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่า
ใช่คนก็เลยจะแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมาแล้วอยากมาอีก
อ๋อ
เวลาจะออกมาได้หนึ่งแก้วอย่างเงี้ยมันมันยากเหมือนกันน่ะอืม
อืมถือว่าราคานี้สูง
อันนี้สูงอันนี้เสิร์ฟละหกร้อยเพราะว่ามันมีความ
อืม
special แต่สูงอะสูงแบบมีเหตุผลอะเพราะว่า
เพราะยังไงครับ
มันเป็น rare item ไง
คือปีหนึ่งได้
ใช
จำนวน่นิดเดียวหรือ
ใช่ปีหนึ่งอะมันก็มาน้อยค่ะ ไม่ได้มาตลอดอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอฮะ
ใช่แล้วก็ taste note ของมันอะมันจะแตกต่างจากตัวอื่นอีกตัวหนึ่งอะ
อ่าใช่ครับ
World Siphon มันจะออกเป็น cacao nib ค่ะ แล้วก็จะมีความเป็นแบบ มันจะมีกลิ่นอะเฉพาะตัวของมันอะแล้วที่ special ไปกว่านั้นคือแชมป์โลกเป็นคนชงให้
อืมอืม
คือเขาใช้เมล็ดกาแฟตัวเนี้ยเอาไปแข่งแล้วชนะ
ว้าวเวอร์ไซฟอนไซฟอนก็คืออ่าที่ชงด้วยความร้อน
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ที่มันจะเป็นกลมๆ
ที่ heat ความร้อนด้านล่าง และดึงน้ำขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ บางคนมาเพราะว่าอยากรู้ว่าจริงๆอะทำไมกาแฟมันต้องเสิร์ฟละหกร้อย
อืม อืม
ทำไมมันถึงแพง อยากจะลองชิม พอชิมเข้าไปก็อ๋อเข้าใจว่าทำไมมันถึงแพง
อืมอืมแล้วที่นี่ไม่เหมือนกับที่อื่นยังไงบ้างครับมีอะไรพิเศษ
คือด้วยความที่เราอยู่อารีอะย่านเนี้ยเป็นย่านออฟฟิศหมดเลย ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาทานที่ร้านจะเป็นพนักงานออฟฟิศครอบครัวบ้าง วัยรุ่นบ้างอะไรเงี้ย เหมือนเขาเจอความวุ่นวายจากภายนอกมาเยอะแล้วอะพอมาร้านกาแฟอะเขาก็จะรู้สึกว่าเขา relax เขาสบายอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม
ด้วยความ Design ทุกอย่างอยากให้รู้สึกถึงความ homey อะเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเหมือนบ้านบาริสต้าทุกคนก็
จริง
friendly ต้อนรับอย่างดีอะไรเงี้ยค่ะใช่
จริงๆที่นี่พื้นที่สีเขียวค่อนข้างเยอะเวลาอยู่ข้างในเนี่ยออกมองออกมาข้างนอกนี่คือสบายตา
ใช่เป็นพื้นเขียว มันก็จะสบายตา ใช่รู้สึกแบบ
ดูแลวรีแลกซ์มากถ้าไม่อยากอยู่บ้านก็มานั่งนี่ได้เลยแล้วอีกอย่างผมเห็นความพิเศษของที่เนี่ยคือพนักงาน
ใช่ อืม ค่ะ
แสดงว่าคัดหมดแล้วเนี่ยทั้งสวยทั้งหล่อแบบอยู่ที่นี่
คัดหมดแล้วใช่ค่ะ
นี่ เป็นแหล่งแบบเหมือนสยาม
แต่น้องๆทุกคนเขามี passion สูงมากเรื่องของกาแฟ
อืม
มีความที่อยากจะเรียนรู้ในทุกๆวันอย่างเงี้ยค่ะว่า
อืมอืมอืม
สมมติกาแฟอันนี้มาใหม่อะไรเงี้ยเขาก็อยากจะเรียนรู้ว่าทำยังไงถึงจะอร่อยที่สุดสำหรับกาแฟตัวเนี้ย
นี่ครับเลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมมาทำรายการวันนี้ ซึ่งจริงๆวันนี้ถ่ายวันที่หนึ่งมีนานะครับ มันเป็นวันบาริสต้าก็เลยถือว่าเป็นเทปแรกของ Why Here นะครับที่มาเปิดที่ร้านกาแฟนี้เลย อย่างที่เนี่ยรู้ว่าอีกอย่างหนึ่งมีเครื่อง steampunk ซึ่งเป็นเครื่องแรกเครื่องเดียวในประเทศไทยป่ะฮะ
ใช่ เป็นเครื่องเดียวในประเทศไทยค่ะ จริงๆมีอีกเครื่องหนึ่งอยู่บ้านเจ้าของที่ส่ง
อ่า
ใช่แล้วก็แต่ในคาเฟ่เนี่ยมีแค่ที่นี่ที่เดียวใช่
ที่นี่ที่เดียว มันมีความพิเศษยังไงครับ
คืออธิบายไม่ถูกแต่ว่าเวลาชงทีอ่ะมันหอมฟุ้งไปทั้งร้านเลย เหมือนมันจะสามารถดึง
อ่าฮะ
character ของตัวชาตัวนั้นอะออกมาได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อะเวลาทำเนี่ยเราเราจะกดให้แรงดันขึ้นมาพร้อมกัน ทุกสี่อัน มันทำงานด้วยแรงดัน
แล้วก็ควบควบคุมด้วย
ด้วย iPad
ด้วย iPad อันนี้
เราอยากให้ลูกค้าที่เขามากินอะแล้วเขากินชา แล้วมันแบบ
Passion จริงๆเนาะ
มันหอมอะมันแบบเขาจะรู้สึกว่าประทับใจมันแตกต่างจากชาที่อื่น
อืม แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่มีดราม่าเรื่องแบบการเรียกชื่อกาแฟผิด
บอกได้ อืม
หรือการวิธีการทำกาแฟผิด
ค่ะ
ทางนี้มีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับอย่างเช่นแบบที่เขาบอกว่าอะไรนะเอสเปรสโซ่
ค่ะ
ทำเย็นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ พอฝ้ายเข้าใจ จริงๆอะต้องบอกว่าคุณป้าเนี่ยชอบดื่มกาแฟเหมือนกัน แต่ไม่เคยสั่งถูกเลย
อืม
เขาก็จะจำไม่ได้หรอกว่าเฮ้ยจะต้องมาสั่งยังไงอะ
อ่าอ่า
แต่อาจจะบอกไปว่าเออเออพี่ชอบเป็นกาแฟนมนะ เอาหวานมัน อย่างเงี้ย สไตล์คนไทยชอบอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เขาก็จะ get แล้วว่าควรจะทำอะไรให้ ถ้าสมมติว่าลูกค้าบอกว่าเออชอบทานลาเต้อะแต่ว่าไม่อยากกินลาเต้ธรรมดาเลย อยากเปลี่ยนเมล็ด เราสามารถเปลี่ยนเมล็ดให้ได้ สมมุติบอกว่า
อ่าเราแนะนำ
ใช
ชี้ช่องได้
่ ใช่ อย่างแบบเออวันนี้อยากทานออกเป็นแบบออกเป็นบลูเบอรี่ ก็จะมีเมล็ดกาแฟที่ออกเป็นบลูเบอรี่ให้
อ๋อสังเกตอีกอันหนึ่งอ่าสิ่งที่แตกต่างกว่าที่อื่นผมว่าตัวตัวร้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งสวยแล้วก็ดูแปลกแตกต่างจากอ่ะมันก็คือบ้านอะเอามาบ้านมาทำเป็นร้าน
ค่ะ ค่ะ คนออกแบบจริงๆ คือพี่โตค่ะ
พี่ โต
Party Space Design พอให้โจทย์เขาไปเขาสามารถโอเคเข้าใจอะไรเงี้ย
ตอนนั้นให้โจทย์เขาว่าไงบ้างครับ
คือปกติอะชอบไปร้านกาแฟอยู่แล้ว คืออยากได้สไตล์ที่เป็นบ้านอะ
อ่าฮะ
อืมแล้วก็อยากนั่งสบายๆ ไม่รีบร้อน อยากดื่มด่ำกับตัวกาแฟได้เต็มที่
อือหือ
แล้วก็อยากได้สวน ชอบสวนเพราะรู้สึกว่าหายากเหมือนกันที่ร้านกาแฟจะมีสวนแบบใหญ่อะ
ใช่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 
เออ
นี่ถือว่าเท่าหนึ่งของร้านเลย
ใช่ใช่ค่ะ คือเราเหมือนให้ความสำคัญกับแบบรอบนอกด้วยเหมือนกัน
อืม ความแตกต่างของชั้นหนึ่งชั้นสองของร้านมีความข้อแตกต่างอะไรไหมครับ
เอ่อข้างบนมันจะเป็นเหมือนเคาน์เตอร์ล้อล้อมรอบตรงที่เจาะลงมาค่ะ
อ่าบอยตรงกลาง
คือตอนแรกเนี่ยบ้านเดิมอ่ะมันทึบหมดเลย คุยกับคนออกแบบว่า <tsk> มันอึดอัดอ่ะ
อือหือ
จะทำยังไงดีอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าถ้ารู้สึกว่ามันอึดอัดอ่ะเขาก็อยากให้เจาะ
ให้มีสเปซโล่งๆบ้างบางจุด
ลงมา ใช่เหมือนคนข้างบนอ่ะมองเห็นว่าข้างล่างทำอะไรอยู่
อ่า
ต้องให้เครดิตพี่โตพี่โตเก่งมาก
จริงข้างล่างเนี่ยบรรยากาศคล้ายๆบ้านเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยใช้วัสดุที่ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติเยอะนะอย่างผนังก็เป็นไม้นะครับพื้นยังเป็นทอร์โซผนังรอบบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเปิดเป็นหน้าต่างหมดทำให้เรามองเห็นส่วนข้างนอกได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ส่วนกลางร้านเนี่ยเขาก็เป็นบาร์นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบกระฉับกระเฉงตลอดเวลาเลยเพราะว่าคนข้างในเนี่ยเขาก็ทำกาแฟให้เราดูเราสามารถไปนั่งที่เคาน์เตอร์แล้วเราก็ไปดูเขาชงกาแฟให้เราดูก็ได้เหมือนกันนะครับโซนด้านในเนี่ยมันก็จะพิเศษหน่อยเพราะว่ากำแพงเขาเนี่ยเขาทำเป็นอิฐแก้วมันทำให้เห็นแสงจากธรรมชาติด้านนอกเนี่ยเข้ามาข้างในค่อนข้างเยอะคนที่ข้างในเนี่ยเวลาเคลื่อนไหวเนี่ยคนที่อยู่ด้านนอกเนี่ยก็สามารถเห็นความเคลื่อนไหวข้างในได้เหมือนกันครับวัสดุส่วนใหญ่เนี่ยก็อย่างที่บอกนะฮะก็จะเป็นไม้ สีก็จะเป็น earth tone นะอย่างกระเบื้องที่เขาติดข้างล่างเคาน์เตอร์เนี่ยก็ใช้กระเบื้องที่เขามีการเรียงสีขึ้นนะครับแล้วก็คุมโทนสีขาวครีมเขียวนะฮะอยู่อย่างพวกกราฟิกที่เขาใช้ก็สีเขียว สีไม้ ผมว่ามันส่งเสริมตัวกาแฟทำให้กาแฟดูเด่นขึ้นเหมือนกันครับ สังเกต Furniture ที่เขาใช้ชั้นหนึ่งเนี่ยครับไม่ใช่เรียกว่าเป็นโต๊ะซะทีเดียว เพราะถ้าโต๊ะเนี่ยความสูงมันจะแบบเหมาะกับการทานข้าว อันนี้จะเหมาะสำหรับนั่งพักเหมือนแบบนั่งอยู่ใน living room นะฮะก็คือมีโต๊ะเตี้ยๆนะครับสังเกตคนส่วนใหญ่ที่มาที่เนี่ยจะนั่งโต๊ะรอบๆนี้มากกว่านะฮะก็เหมือนกับแบบมานั่งทานกาแฟกันจริงๆ แล้วก็มาเสพกับบรรยากาศส่วนข้างนอกเลย อีกอันนึงที่ผมเห็นเลย
ค่ะ
ไม่ไม่เรียกว่าเห็นดีกว่า เรียกว่าได้ยิน
ค่ะ
คือเพลง
อ่าค่ะ อันนี้ก็ detail เหมือนกันอืม
ผมว่าบรรยากาศ มันเป็นการสร้าง mood สร้างบรรยากาศของร้านดีมากเลยเหมือนกันนะฮะความดังระดับนี้คือตั้งไปอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ ตั้งไว้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อผมว่าเช้าๆประมาณ
ใช่
ทำให้คนกระฉับกระเฉงดีนะ
มีการ มีการแบ่งด้วยว่าช่วงเช้าเป็นเพลงแบบเนี้ยกลางวันเป็นอย่างนี้
อ๋อครับ
เย็นเป็นอย่างนี้ ใช่
ตอนเย็นเป็นไงครับเพลง
ตอนเย็นจะตืดหน่อยค่ะ
ตืดหน่อย
ตืดหน่อยเพราะว่าเริ่มง่วงแล้ว
อ่าโอเคก็เป็น
ก็จะก็จะตืดขึ้นมานิดนึงเช้าส่วนใหญ่เช้ากับเย็นน่ะจะตืด
ปลุกให้ตื่น
บางทีจะมีฮิปฮอปผสม
จริงว่าโอ้โห
เหมือนกันใช่
เออไม่ธรรมดาตอนนี้ข้างบนมีบรรยากาศคล้ายๆกับ co-working space นะฮะก็มีโต๊ะทำงานด้วยแล้วก็มีเป็นโต๊ะสองระดับนะครับแบบโต๊ะที่ไว้นั่งทำงานเลยนะครับกับโต๊ะที่ยังเหมือนข้างล่างที่เป็นแบบ living area จริงๆบรรยากาศข้างบนเนี่ยจะค่อนข้างดูโปร่งกว่าข้างล่างเพราะว่าเขาเปิดฝ้าออกหมดเลยแล้วก็ใช้โครงสร้างของหลังคาเนี่ยเป็นโครงสร้างไม้ตั้งใจที่จะทำให้เป็นบรรยากาศเดียวกันครับแล้วก็ตัวไฟที่ล้อมาจากข้างล่างเนี่ยทำให้แบบดู space น่าสนใจมากเลยบรรยากาศของข้างบนเนี่ยก็คล้ายๆกับบ้านเหมือนกันนะครับเพราะว่าดูพื้นเนี่ยเขาก็ใช้ไม้ปูเป็นไม้เลยดูเขาปูไม้เป็นแบบสีเดียวกันหมดเลยคุมโทนกับผนังคุมโทนกับฝ้าแล้วก็ไหลไปจนถึงข้างล่างเลยเขาก็ดึงความเป็นธรรมชาติเข้ามาข้างในนี้ด้วยเหมือนกันนะครับโดยการตั้งกระถางต้นไม้อยู่ข้างในเนี่ยค่อนข้างเยอะครับมองไปจุดไหนเนี่ยก็จะเจอมุมมองของชั้นสองเนี่ยเวลาเรามองออกนอกหน้าต่างเนี่ยก็จะเจอแผงที่เป็น facade เขา Design ออกมาเป็นชื่อร้านนะฮะโดยใช้แบบตัวกระเบื้องตัวอิฐนะฮะมาเป็นตัวแบบเหมือนเรียงกันเป็นตัวอักษรใช้โครงเหล็กตั้งนะครับโดยใช้ก้อนอิฐเข้าไปไปสวมอยู่ในตามช่องต่างๆก็จะเป็น background ให้กับตัววิวแล้วก็มีปลายต้นไม้เป็นพื้นที่สีเขียวข้างนอกเป็น background ของตัวชื่อร้านอีกทีหนึ่งฮะตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่เป็นโซน outdoor นะครับนอกจากในสวนแล้วก็ยังมีโซนด้านหน้า background ข้างหลังก็จะเป็นเครื่อง steampunk นะฮะที่เขาไว้สำหรับชงชานะครับจริงข้างนอกเนี่ยถือว่ามีเสียงเพลงทั่วถึงนะครับเมื่อกี้เราเดินผ่านมาจากในสวนข้างในหรือข้างหน้านี่เองนะครับเขาก็มีการวางลำโพงค่อนข้างทั่วถึงและความดังของเพลงเนี่ย พอดีไม่แว่วจนเกินไปเพราะผมรู้สึกว่าไปบางร้านเนี่ยเพลงที่มันแว่วเกินไปหรือเพลงที่แบบผิดผิดบรรยากาศเนี่ยมันก็ทำให้มูลค่าของอาหารมูลค่าของเครื่องดื่มที่เราจ่ายไปเนี่ยมันไม่คุ้มค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่ใจเรื่องคุณภาพเรื่องการบริการเนี่ยเขาเลยใส่ใจค่อนข้างเยอะนะฮะคุณภาพของเครื่องดื่มที่เขาคัดสรรมาจากทั่วโลกนะฮะก็ถือว่ามันจับต้องด้วยความรู้สึกได้อะ ในท้ายที่สุด
ค่ะ
อยากจะทราบนะครับว่าตอนนี้ร้านกาแฟเปิดใหม่ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะฮะแล้วอันนี้ถือว่า success พอสมควรนะครับฝ้ายมีข้อคิดหรือแรงบันดาลใจยังไงให้สำหรับแบบคนที่อยากจะเปิดร้านกาแฟหน้าใหม่ๆครับ
ค่ะ คือของฝ้ายเกิดจาก passion ล้วนๆอะคือทำตามใจตัวเองล้วนๆเลย คือมันก็จะมีอิงเรื่องธุรกิจด้วยแหละว่าจะทำยังไงให้มัน
อืม
success แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากความชอบล้วนๆ ถ้าใจเรารักเนี่ยทำอะไรมันก็
โอ้โห
มันก็ได้ มันก็มีความสุข คือเหมือนตั้งแต่เราดูตั้งแต่ต้นน้ำอะตั้งแต่แบบเกษตรกรไปเก็บมา จะเสิร์ฟลูกค้ายังไง ลูกค้าชอบไหม ถ้าสมมติลูกค้าบอกว่าชอบมากเลย อร่อย ทุกคนในบาร์ก็จะรู้สึกว่าเออมัน
happy
มัน happy อะ
อย่างที่ผมสังเกตเลยครับแบบเวลาเราทำด้วย passion เนี่ย
ใช่
ทุก detail มันจะออกมาแบบมี
เหมือนเราทำด้วยใจอะ
เออมันคิดมาหมดอะเราให้ความสำคัญกับทุกอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แม้กระทั่งเสียงบรรยากาศสถานที่กลิ่นทุกๆอย่างเลยอย่างนี้ต้องไปเรียนบาริสต้าด้วยไหมฮะ
ใช่ ใช่ เรียนพี่กุ้งพี่กุ้งสองกุ้งอ่ะเหมือนเป็นอาจารย์ฝ้ายเลยนะเจ้าของแบรนด์อ่ะสอนทุกอย่าง
ครับ โอ้ เราเรียนนานไหมครับพวก
ก็นานนานเหมือนกันนะคะ
คือเขามีไหมว่าต้องครบกี่ชั่วโมงถึงจะมาเปิดได้หรือ
คือจริงๆอ่ะฝ้ายรู้สึกว่าการเรียนอ่ะมันมันจะไม่ได้ผลเท่ากับการปฏิบัติ
ปฏิบัติจริงๆเนาะอืม
ใช่ถ้าเราปฏิบัติจริงๆเจอลูกค้าจริงๆเจอปัญหาจริงแก้ไขเองอ่ะเฉพาะหน้าปรับไปตามหน้างานอ่ะอันนั้นมันคือแบบดีที่สุดแล้วอ่ะมันเป็นการเรียนรู้ที่แบบดีที่สุดแล้ว
อืม จริงก็ได้บรรยากาศของความกระฉับกระเฉงนะครับของคนภายในร้านแล้วก็ของเราด้วยเวลามาทำงานที่นี่ก็จะรู้สึกแบบเออกระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยดีนะครับมันส่งผลถึงว่าเรารู้เลยว่าสถานที่อย่างเงี้ยมันผ่านการออกแบบตกแต่งโดยผู้ออกแบบจริงๆไม่ใช่เจ้าของร้านแบบคิดจะทำก็ทำสื่อให้เห็นถึงแบบความใส่ใจแล้วก็รายละเอียดข้างในนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับจะพาไปชมสถานที่ใหม่ๆเก๋ๆนะครับเป็น inspire ในการทำธุรกิจแล้วก็การออกแบบที่ไหนยังไงใน Why Here ครั้งหน้าครับ